แบถึกรุลรรรกลา,า,ายเนาะแบบได์บไซ่์วบบไซต์ริยากาศเปนี้แหละตอนนี้ก็คือคกับไ้เพื่อนปูนาแล้ววันนี้ไปกินข้าวเอาคนอื่นก็ต้องอัพสบายดี สบายดีเลยสวัสดีแม่พี่น้องป้าลุงเอ็ซีบัสสิฟูทุกคนเดอ้อมื้อนี้น้องไซค์ก็มาด้วยเราพาไปเบิ่งไปชมเฮากินเ้าด้วกันเดอ้อไปวันนี้นี่บรรยากาศดูนี่ท่าแฮงเดี๋ยวนี้อเออไปบัดอ๊อกไปบัดนี้กับกามยิง่ง ai bạn gặp anh đâu สบายดีเด้อสบายดีอันกะโมโคมาเล่นน้ำน้องไซกินข้าวกินน้ำแล้วบานางกินเฮือนน้องไซก็ได้กินข้าวกินน้ำน้องกันเด้ออันนีเด้อสบายดีเด้อสวัสดีสุขบัน Ach, cầu lòng căn. cân mày, Còn lên đèn. Nên đò. Nên đòi. chào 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 đây chào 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 chào

จ่าเลยทำไมเพิ <rôle à> <S <s <to break an iously> ่นหาเมวนนี้มากับไปหากับน้องไสเพิ่ย่างปาถอันนะฮอนเดียวเชือหมาเดียวที่เดีย lọc trong sạch thì đang bây giờ mình đi lên trên mặt tại đất không ai bụng hào hùng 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 ทำไมทำไมยังสื่อซอยไอเดียด้วยว่าผ่านเหมือนกันงานจะจึงอะไ năm ra to bạn đi nặng sản vật mà, mà tai em thai Thái mà cho nè anh đen xịt tai

ไปห้นกบจะอน้องจบน้องทำคนตานมันมีเงินอะทำเอาก็ไดานเย้ิละทำทช่ไยักันตลอดลดูว่าปะปนั่นนั่นหมางเปื้อนหมางปื้อชายเบปอชา กบูน่าก็คืออัเพิ่นเพิ่นว่าปูน่าหักระปอโซทำกวนน้ำใส่คนกระเดียกันหักระเดียกนี่กวนนี่กวนอย่างมันจะเป่นขอุตเอาของเนี่ยบูน่าคนหักระเข้าเดียกตอน ทำงานเขามาหั่นทั้งทันเฮียนตลอดดต่ยืนยุ่งยุ่งนั่งอยู่งยากเราอยู่ใจตัวใจเลยกินเข้าวก็แซ่บกินข้าวก็แซ่บเราอยย่ามึงข้าวกินข้าวก็แซ่บ ตัดเดี๋ยวนะปะปะมันก็ทักเอาแล้วจ่ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบ้านนี้กะสีคอโต้และคอโต้ล้ำล้าไปก่อนเด้อขอบุญขอบคุญทำไมพี่น้องเอซีที่ติดตามเด้อปลาลูกผมขอให้ยูดีมีแรงมาสูุู่ทุกคนหากว่าคิดพลาดประกันใดก็ขอตัวขอไปนำในไน้ำได้สมบัตินี้ไปแล้วสวัสดีบ้าย